เอาเว้ยเอาเว้ย
ลงดีกว่าโดนลูกหลง
เปิดเพลงแป๊บ
โดนลูกหลงกูโดนลูกหลง
มามึงเอาดิเพื่อนตกอีเพื่อนตก
โดนลูกหลง
กูไม่ตกคนเดียว
ไปออกไป
เอาหน่อยค่ะเพื่อนๆสู้ๆค่ะเอ็มดี เพลงมา
ลง
ดำมาชุบ
อุ้ยแล้วเป็นเนินด้วยไดมอนด์เฮดได้เนิน
โดนแน่นอน
เขาได้เนินด้วยอ่ะ
เขาไม่ได้เนินครับเขาลงมา set fight ก่อนดูดิ
เขาลงก่อน
เรามีแต่วิ่งถอยอะเห็นปะ
อืมใช่ใช่
ที่เคยบอกอะว่าแบบ เวลาจะเล่น fight อะยังไงเราก็ต้องลงก่อน โดนวิ่งโถมเรามีแต่ถอยอะเราไม่มี space เล่นอะใช่ เพื่อนเรายังวิ่งอยู่นี่อยู่เลยอะ โอ้ เละ
โอ้ เราลงรถช้า
ไม่พร้อม
เราลงรถไม่พร้อมกัน
เฮ้ยจังหวะตกหลุมรักจัดเลยเมื่อกี้
อุ้ยอันนี้ล้มได้ชุบนะดิ เขาล้มกลางไฟน่ะ ชุบอยู่ปะชุบสวย ชุบล่ำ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 เออ โดน เราเสร็จช้ากว่า มาแล้วมาแล้วพระเอกมาแล้ว ขอให้รีได้ขอให้รีได้เพื่อนซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้
ฮิโรชิครับพี่ชาย
พี่
ขอเบอร์หน่อยครับผมอยากเจอคนเนี้ยเขาเป็นพี่ชายผมอ่ะ
ชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวผมส่งรูปให้ดู
ได้ครับได้
เจอเบอร์อะไรครับ
12334ครับ
ไอ้ตรงนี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 ้มีตรงนี้มีตรงนี้ตรงนี้
เนี่ย
เพื่อนเลยเพื่อนเลยจุ่มเลย
แป๊บหนึ่งนะ
ไอ้ตรงหน้าแลนแดงทางเข้าหน้าแลนแดงทางเข้าหน้าแลนแดงมี
เออมันเอาเพื่อนไปเนี่ยมันเอาเพื่อนเนี่ย
ชุบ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 
เนี่ยครับพี่ชาย
ชุบชุบ
อยู่ตรงนั้น
เออ
ครับ
เสานู้น
อยากให้มันได้มึงอยากให้มันได้
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
ตรงนี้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 
หมอลอง
มาดิมาดิมาได้ปะดิมาได้ปะ
สไลด์ลงมาได้ป่ะสไลด์ลงมาได้ป่ะ
เชียร์แล้วกู
กลับมาเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลางกลับมา
อุ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อุ้ย
เอาไปไหนเอาไปไหนมึงจะเอามันไปไหนมึงไปหาเพื่อนดิมึงเอาไปไหนไปหาเพื่อน เออบอกให้ไปหาเพื่อนเนี่ยขวามือมีตั้งโดนเยอะแยะแต่มึงเห็นไหมล่ะบนรถซ้ายมืออีกน่ะ
ถีบ
โง่เยอะแยะเลย
ทันทันทันขึ้นทันขึ้นทัน
ลงมาอีกแล้ว
ขึ้นขึ้นทันสวย
ระวังมันเกิดนะไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย
คุยกัน
สวย
มาวางไว้ตรงกลางดิมาวางไว้ตรงกลางดิ
เพื่อนเล่นไปลิ
มันเอาเพื่อนศพมันเอาศพไปมันเอาศพไปมึงเห็นไหมนะตัวเนี้ย
มาไอ้เหี้ยตัวโง่เลยไอ้เหี้ยเนี่ยมา
ถีบให้มันลงดิถีบให้มันลงดิ
อย่าไอ้เหี้ยไอ้เขาไอ้
มึงไปซ้ำแม่งด้านล่างเลยอย่างเงี้ยมันนอนไม่ได้
เอ็มดีสู้เขาเพื่อน
จอกไอ้เหี้ยกระจอกคุย เหี้ยแกงกากแกงกาก
เฮ้ยบอกเพื่อน
ปากหลากูเนี่ยของจริงไอ้เหี้ย
กระจอกไอ้เหี้ย
ตรงนั้นยังรีอยู่
หนีไปไหนหน้าส้นตีนมึงหนีไปไหนไอ้หน้าส้นตีนมึงพูดดิไอ้เหี้ย
อันนี้เนี่ยเอ้ยเอาศพไปเอาศพไปเอาศพ
ไอ้หน้าเหี้ยมึงพูดดิไอ้หน้าเหี้ยมึงพูดดิ
เราเซ็ตช้ากว่า เขาลงรถแบบพรึบ
กากจะกล้าน้อง
วิ่งโถมเข้ามาเลย
ดูดิเพื่อนโดนตรงไหนปะ
บอกให้เพื่อนถือศพติดมือไว้ได้แล้ว
ขอให้ตำรวจเยอะ
ไอ้ดู
โยนให้ยิ้มไม่ได้ เจอยู่ไหนวะ
เอ็งงัดแทนพี่เหรอแล้วนะคุยกับน้อง
มาจริงงานมาพี่
โดนว่ะพี่ใบ
277
โดนดิ ไม่ผอมอ่ะ บอก เหมือนที่บอกไงที่แบบเรา พูดบ่อยๆอ่ะแบบให้ลงรถไวๆ เราเซตไฟก่อนเขาโดนเขาเซตก่อนไง